เอ็ม test หนึ่งสองสาม ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่กันในช่อง Jrk นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง Jrk แนะนำกันนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสเปคคอมนะครับสำหรับใครที่ใช้ไว้เรียนออนไลน์นะครับผม นะ เราก็นะผมมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับผม โอเคครับผมก็นะครับเรามาอยู่กันในเอิ่ม เว็บของ เอิ่มอะไรเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวก็จะวงไว้ให้นะครับ ก็ไปหากันได้นะครับผม พิมพ์ไปใน Google ก็ได้นะผมว่าจัดสเปคคอมนะ โอเคครับผมขั้นแรกก็คือ ซี พี ยู นะครับผม ซี พี ยู นี้ก็ไม่ต้องเอาแรงมากนะครับผมเพราะว่าเราใช้เอาไว้เรียนออนไลน์ใช่ไหมครับผมเน้นเรียนนะครับผมนะ แล้วก็ต้องดูราคาด้วยนะครับผม ก็เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับผมนี่ Intel นะครับผม เอิ่ม Celeron นะครับผม จี ห้าเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผม ก็ใช้เป็นตัวนี้ได้ครับผมผ่านครับ เพิ่มในสเปคไปครับผม เมมบอร์ดนะผม ก็แน่นอนแล้วผมก็จะใช้เป็น Galaxy นะครับผม อันนี้นะ Galaxy H หนึ่งศูนย์ ไอหนึ่งไอสี่หนึ่งศูนย์ตอนนี้ลิ้นเริ่มพันละ สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม นะผมก็จะได้เป็นตัวนี้มานะครับผมเป็น Galaxy H สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็กดเพิ่มสเปคมาครับ อันที่สองนะผมเป็นเอ่มการ์ดจอนะผมคุณผู้ชมจะไม่เพิ่มก็ได้นะผมแต่ถ้าเพิ่มก็จะสามารถเล่นเกมได้นะผมแต่ว่าถ้าไม่เพิ่มก็เล่นเกมอะไรไม่ได้เลยนะผมเพราะว่า การ์ดจอนะผมก็คือหัวใจครึ่งดวงของหัวใจของคอมนะผมถ้าไม่มีการ์ดจอก็คือแบบ ไอหัวใจนั้นก็จะหายไปแล้วผมและส่วนอื่นๆมันก็จะมาเติมแทนเองนะผม นะก็คือแบบเกมอะไรเราก็จะเล่นยากขึ้นนะผม คือแบบ พับ จี ก็ภาพไม่สวยนะผม ก็คอมก็จะภาพกากนะครับผม ก็แนะนำให้เพิ่มนะผม แล้วก็อย่างเช่นเคยครับผมก็จะใช้เป็น เราก็จะเพิ่มเป็นเออ ดูก่อนนะผม ตัวนี้ครับผมนี่ ตัวนี้ผมนี่ก็จะวงไว้ให้นะครับนี่ หรือว่าจะใช้เป็น NVIDIA อันนี้ก็ได้ครับผมถ้างั้นขออนุญาตเลือกเป็น NVIDIA นะครับผม NVIDIA จี ที หนึ่ง เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ดี ดี อาร์ สาม สองจิกนะครับผมก็กดเพิ่มในสเปคไปครับ หน่วยความจำนั่นก็คือแรมนะครับผมแรมอันนี้เราจะเพิ่มเป็นตัวอะไรก็ได้นะผมแต่ขอ เลือกเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ นะผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ เดี๋ยวก็จะวงไว้ให้นะครับผม นี่ครับผมก็วงไว้ให้แล้วนะ แล้วก็กดเพิ่มในสเปคไปครับผม อันนี้นะผมเราสามารถกดเข้าไปครับผมแล้วก็กดบวกด้วยนะครับว่า เราจะคือแบบเอากี่ตัวนะครับผม ต่อมาก็คือ hard disk นะครับผม hard disk ต้องมีนะครับผม ถ้าไม่มีก็คือแบบไร้ค่าเลยครับผม ก็ใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับผมก็คือ ตัวสีฟ้าหนึ่งเทราไบต์อันนี้แหละครับ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะครับผม กดเพิ่มไปในสเปคเลยครับ แล้วเราก็มาถึง เอช เอส ดี นะครับผม ก็เอ้ย เอส เอส ดี นะครับผม ตัวนี้นะครับเราก็ต้องใช้แบบ แพงๆหน่อยนะครับผม เพราะว่า ถูกๆมันไม่ค่อยเพียงพอนะครับ ค้นหาครับผม อืมหนึ่งเทนะครับผม หนึ่งเทก็กดเพิ่มไปเลยครับ อืม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็มา power supply เลยครับ มันสามารถเพิ่ม เอส เอส ดี ได้สองตัวนะ ใครอยากจะเพิ่มอีกก็ เพิ่มได้นะผม แต่ว่าแค่นี้มันก็แพงมากๆแล้วครับผม ก็เอิมเอ้ย ตอนนี้นะผมก็มาถึงขั้น power supply แล้วนะผม power supply นี้ก็แนะนำนะผม ประมาณนี้ครับผมนี่ เดี๋ยวก็จะวงมาให้นะครับ นิรันนะผม นิรันเอิม Neolution นะผม นิรันห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ต้องห้าร้อยห้าสิบวัตต์ขึ้นนะผม ไม่ได้ก็จะเอา เคโลคูอันนี้ก็ได้นะผม มันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะผม ยอดเยี่ยมหกร้อย วัตต์เนี่ยนะครับ ก็เอาร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เน้นเน้นเล่นเกมนะผม เราเอามาใช้สำหรับเรียนออนไลน์นะครับ ก็กดเพิ่มสเปคไปครับ ไอกรณีอันนี้นะครับผมนั่นก็คือ เคสคอมนั่นเองครับผม ใครที่อยากจะได้แบบเคสคอม อาร์ จี บี นะผมก็ต้องซื้อเมมบอร์ดของ อาร์ จี บี มาด้วยนะผม แต่ถ้าแบบเอาร้อยสิบห้านี่แหละครับ ก็กดเพิ่มร้อยสิบห้าเข้าไปครับผม เราไม่เน้นแบบเน้นแรงนะผม เราเน้นเรียนออนไลน์นะ แล้วต่อมาแล้วก็มาอยู่ใน ซี พี ยู Custom นะครับผม นั่นก็คือพัดลมนั่นเองครับผม ก็นะครับ ถ้าใครอยากจะได้พัดลมเป็น อาร์ จี บี นะครับผมก็ ซื้อไอตัวแรกมาเลยครับผม เพราะว่ามันก็สวยดีนะผมเป็น อาร์ จี บี นะ ส่วนนี้ก็เป็นเฝ้าสังเกตนะผม นั่นก็คือจอครับผม ก็นะผม ใครอยากจะได้จอคือแบบภาพสวยๆอะไรนะผมก็นะ ไปดูข้างล่างนะผม แต่ผมจะเอาประมาณสักหกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับผม หกสิบเฮิร์ตซ์ อืมมันมีแต่จอแพงๆนะผมก็งั้นก็ใช้แบบจอกากาไปก็ได้ครับผมนี่นะ ไอตัวนี้แล้วผมอยู่ก็จะวงมาให้นะ วงมาให้แล้วนะผม ก็กดเพิ่มสเปคไปครับ แล้วต่อมานะผมมันก็ขึ้นว่าสร้างตอนนี้นะผมก็มาดูราคากันนะผมว่าราคาเท่าไหร่นะผมเนี่ยผมก็ราคาประมาณหนึ่งหมื่นนะผมหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยนะ ก็ไอตัวที่มันแพงนะผมก็ น่าจะเป็นไอตัวนี้แหละครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะวงไว้ให้นะผมเนี่ย ไอตัว เอส เอส ดี เนี่ยนะครับมันแพงนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนดี เปลี่ยนมะ เปลี่ยน เอส เอส ดี อันเนี้ยคือแบบมันแพงเกินอะ เปลี่ยนรุ่นนะผม คือแบบเราต้องอยู่ในงบไว้นะผม เอาอันไหนก็ได้ครับผมหนึ่งเทนะครับผม อ้าวมันก็ราคาเดิมนี่หว่า เอ้ย เอ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันเขียนว่าเจ็ด เจ็ดพันล่ะ เอ้ยแปลกๆละ กดกากบาทไปก่อน เพิ่มเออเมื่อกี้มันค้างนะผม ก็เข้ามาดูอีกรอบนึงนะผมนี่ครับผมมันก็จะลดไปได้เยอะเลยนะครับ ไอตัวที่มันแพงก็จะมีเป็น เอ่มตัว แรกแล้วผมก็คือ ซี พี ยู นะผมตัวที่สองก็จะเป็นเมนบอร์ดนะที่มันอยู่ในราคาหลักพันนะผม ตัวที่สามก็จะเป็นการ์ดจอนะครับตัวที่สี่ก็จะเป็นแรมนะผมและตัวที่ห้าก็จะเป็นจอผมมีอยู่ห้าตัวนะผมที่ค่อนข้างแพงนะครับ ที่ค่อนข้างแพงเพราะว่ามัน ก็นั่นแหละครับ ก็นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็คุณผู้ชมนะครับก็แคปภาพตรงนี้นะผมแล้วก็มาที่เว็บอันนี้ได้เลยครับผมเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ เอิมหรือไม่แน่ผมก็จะคือแบบก๊อปลิงก์อันนี้ครับผมแล้วก็เอาไปใส่ใน ใต้คำอธิบายนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบนะผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับและถ้าใครชอบมากๆนะผมอย่าลืมกด กดติดตามนะผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเมื่อกี้คือคิดคำไม่ออกนะครับมันก็เลยค้างไปสักพักหนึ่งนะผม โอเคครับผมถ้า ถ้าคลิปนี้นะผมได้ประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะ อันนี้มาแนะนำนะผมเดี๋ยวก็จะมีคลิปคือแบบ สอนประกอบคอมด้วยนะผม วันไหนที่ผมมีเงินนะ ช่วงนี้นะผมค่ายากปากแพงก็อย่าเพิ่งไปซื้อเลยครับผมคอมอ่ะเน้นที่โทรศัพท์ครับผมโทรศัพท์ที่เน้นเอาไว้ใช้การเรียนนะผม นะ ก็นะผม ไว้เจอกันใหม่ในพาคลิปหน้านะผม บายบายครับเนี่ยผมเลื่อนมาดูข้างล่างได้เลยครับนี่ ดูครับนี่ บาย เย้